เกิดอะไรขึ้นบ้างหลังเมสซี่เหมา 2 ประตู พาอาร์เจนเอาชนะจาเมกา 3-0 เกมทีมชาตินัดกระชับมิตรอาร์เจนตินาพบกับจาเมกาและก็เป็นทางด้านอาร์เจนตินานะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 โดยได้ประตูแรกจากฮูเลียน อัลวาเรสในนาทีที่ 13 และก็ในครึ่งหลังครับ เปลี่ยนลิโอเนลเมสซี่ลงมาและเมสซี่ก็เหมาคนเดียว 2 ประตู โดยทำประตูได้ติดๆกันเลยในนาทีที่ 87 และ 89 นะครับเกมในครึ่งแรกนะครับเป็นแองเคิลดิมาเรียที่รับบทเป็นกัปตันทีมไปก่อนนะครับเนื่องจากเมสซี่เนี่ยก็ต้องพักหน่อยเนาะ แข่งมาเยอะแล้วนัดก่อนก็เพิ่งเหมา 2 ประตู ซึ่งในครึ่งแรกนะครับก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับนอกจากประตูแรกจากฮูเลียน อัลวาเรสนะครับในนาทีที่ 13 ซึ่งลูกนี้ก็ต้องชื่นชมเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับที่โอ้โหหลอกได้สวยมากแล้วหักเข้ามาให้อัลวาเรสแปเข้าไปแบบโล่งๆเอ้ยไม่โล่งๆดิจ่อๆอ่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งลูกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับ และในครึ่งหลังนะครับนาทีที่ 56 ครับเมสซี่เดินลงมาแล้วครับแล้วเสียง เชียร์เสียงเฮจากแฟนบอลเนี่ยโอ้โหกระหึ่มจริงๆครับโอ้โหสุดจัดครับและเมสซี่ก็ลงมาครับเกมของอาร์เจนตินาดูหวือหวาขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับเหมือนเปลี่ยนเป็นอีกทีมหนึ่งเลยได้การกระชากลากเลื้อยการจ่ายบอลที่เฉียบคมของเมสซี่เข้ามาเรียกได้ว่าอันตรายมากๆครับและเมสซี่ก็จัดการซัดไปติดๆกันเลยนะครับในนาทีที่ 86 และ 89 ลูกแรกที่เมสซี่ยิงเนี่ยโอ้โหสุดจัดครับยิงหน้าหัวกะโหลกได้นะ แล้วโกนี่ถึงกับถอนหายใจเลยแบบ <sighs> ยิงแบบนี้กูจะเซฟยังไงเนี่ย <laughs> นั่นแหละครับส่วนลูก2นะครับฟรีคิกโอ้โหเลือกยิงได้ฉลาดมากๆครับสมแล้วที่เป็นเมสซี่
Please do this for us, man. Let's go another one. Please do this for us. Let's go. Come on, Messi!
อ๋อหลังจากที่ยิงลูกแรกได้นะครับมีแฟนบอลวิ่งเข้ามาเอาปากกาเมสซี่แล้วยื่นหลังให้อ๋อเซ็นให้ผมหน่อย แล้วเมสซี่ก็เซ็นครับกาดวิ่งเข้ามาโอ้โห มารวบตัวแบบไม่สนเมสซี่เลยเมสซี่ถึงกับเซเลยนะครับนั่นแหละครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ร่างทองจริงๆนะครับเมสซี่เล่นให้กับทีมชาติอ่ะนัดก่อนก็ยิง2ประตูนัดนี้ก็ยิงอีก2ประตูสุดจัดครับเป็นแบบนี้ดีไหมดีดีดีมากเมสซี่เล่นโหดร่างทองยิงประตูและสิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือแข้งของอาร์เจนน่ะรู้วิธีเล่นกับเมสซี่ครับคือเมสซี่ฝากบอลไปใช่ไหมครับก็แตะเล่นกับเมสซี่จังหวะ 1-2 ครับแล้วมันเป็นจังหวะที่สวยงามมากๆเลยครับเมสซี่เล่นได้ลื่นไหลมากๆคือจะถามว่าในเปเชมีไหมแต่จังหวะ 1-2 ก็มีครับเนย์มาร์ก็เล่นกับเมสซี่อยู่เอ็มบัปเป้ก็เล่นบ้างแต่ 2 คนนั้นอ่ะคือพร้อมที่จะลากเข้าไปทำประตูไงในจังหวะสุดท้ายอ่ะเมสซี่ชอบแบบอ่ะให้ยิงนะแต่ในทีมชาติครับสมมุติว่าทำชิ่ง 1-2 กับเดอปอใช่ไหมครับ 1-2 เดอปอก็ยืนอยู่ที่เดิมครับแตะไปให้เมสซี่วิ่ง <laughs> นั่นแหละครับเมสซี่ก็จำเป็นต้องวิ่งแล้วก็ลากเข้าไปยิงอ่ะซึ่งก็เราจะได้เห็นจังหวะลากเข้าไปยิงของเมสซี่หลายๆจังหวะนะครับในทีมชาติซึ่งจะถามว่าทำแบบนี้ดีไหมดีครับจังหวะมันลื่นไหลแล้วเมสซี่ก็ชอบเล่นแบบนี้อยู่แล้วและมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้เมสซี่เนี่ยทำประตูได้มากขึ้นแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันพึ่งเมสซี่มากไปไหมเนี่ยมันควรจะมีความอันตรายที่หลายรูปแบบมากกว่านี้ดิจะถามว่าดิมาเรียอันตรายไหมก็อันตรายครับแต่รู้สึกว่าบางจังหวะยังขาดอยู่ส่วนเลาตาโรมาติเนสบางนัดถ้าเล่นไม่ออกก็คือหายไปเลยนะถ้าเป็นแบบนี้ผมกลัวว่าในบอลโลกเนี่ยจะเล่นยากอะดิถ้าเกิดว่าคู่แข่งเนี่ยส่งตัวประกบมาประกบเมสซี่3ตัวอะไรเงี้ย เมสซี่เล่นยากนะนั่นแหละครับก็รอดูครับว่า อาร์เจนติน่าเนี่ยจะปรับแก้กันยังไงเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถเพิ่มรูปแบบความอันตรายเข้ามาได้นะครับผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ต่อมานะครับเรามาดูกันว่าโอ้โหในโซเชียลมันมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกนะครับมีมีมมาครับ <laughs> มีมทอมแอนด์เจอรี่เมสซี่เล่นให้กับเปแอสเชแอสซิสต์ให้กับเนย์มาร์เอ็มบัปเป้โอ้โหพุงกลางเลยส่วนนี้คือเมสซี่ที่เล่นให้กับอาร์เจนตินาโอ้โห แดกประตูอย่างเดียว <laughs> ทุกคนต้องการที่จะสัมผัสตัวเมสซี่เพราะอยากรู้ว่าเขาเป็นมนุษย์จริงๆหรือไม่ ลิโอเนลเมสซี่แจกลายเซ็นให้กับแฟนบอลที่วิ่งลงมาในสนามหลังจากที่เขาทำประตูได้ไม่นานภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล #เมสซี่ สุดท้ายนะครับขอปิดท้ายกันที่เมสซี่นะครับเมสซี่ก็ได้โพสต์ลง Instagram นะครับ โดยเขาเนี่ยได้กล่าวว่าเราอำลาสหรัฐด้วยชัยชนะอีกครั้งและด้วยความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากนั่นแหละครับแหมเรียกได้ว่าอำลาได้สวยครับก่อนที่จะกลับไปรับใช้สโมสรนะครับและคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับคิดเห็นยังไงกับฟอร์มอันสุดยอดของเมสซี่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน